แบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์พับพับยับยับขาดขาดซื้อ 1,300 บาท
สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวนะครับแบงค์ร้อยแบงค์นี้นะฮะซึ่ง FC ส่งมาขายร้านปาหนันนะครับทั้งยับทั้งพับทั้งขาดนะครับนะแต่นะแบงค์นี้ผมซื้อมาถึงใบละ 1,300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนะคลิปวิดีโอนี้นะครับนะถ้าเกิดใครดูแล้วนะครับมีแบบที่ผมรับซื้อแล้วผมยืนยันนะว่าผมซื้อจริงและสามารถหาได้จริงๆนะครับทุกท่านสามารถติดต่อเข้ามานะทางด้านนี้ได้เลยนะครับ Facebook ปาหนันนะครับโทรศัพท์ก็คือนะ05407303นี่แหละแล้วก็ใครถนัดทางไลน์ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ของเราได้นะครับ ID ไลน์ของเราคือ@ปาหนัน888ครับสำหรับแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นี้นะครับนะเป็นแบงค์ที่นะประกาศใช้นะครับเมื่อปี 2553 นะครับซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือราวๆประมาณ 12 ปีแล้วนะสำหรับรุ่นนี้มีการผลิตออกมานะครับใช้จริงๆนะซึ่งการผลิตออกมานั้นนะผลิตออกมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับว่ากันว่านะผลิตออกมาอยู่ราวๆประมาณ2หมวดนะ2หมวด สำหรับนะแบงค์นี้นะครับนะเป็นแบงค์ที่ทำมานะครับเพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในอภิลักขิตสมัยมหามงคลวันราชาภิเษกสมรสและก็นะวันบรมราชาภิเษกครบ 60 ปีนะครับปีพ.ศ. 2553 ครับถ้านะเป็นนะสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้เนี่ยนะจะเล่นกันอยู่ราวๆประมาณ180 บาทถ้าเป็นรุ่นธรรมดาครับแต่รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่ามีการปะปนออกไปใช้นะจนแบบนะสภาพทั้งยับทั้งพับทั้งขาดนะครับซึ่งนะเป็นเนี้ยผมให้ดูเลยนะว่าเนี่ยมีรอยขาดด้านล่างเห็นไหมทั้งยับทั้งพับมีรอยขาดอะไรด้านล่างอะไรอย่างนี้ นะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเสียดายมากๆนะครับทั้งที่แบงค์นี้นะครับเป็นแบงค์หายากนะครับเป็นแบงค์ตัวอย่างครับแบงค์ตัวอย่างเนี่ยนะครับถ้านะครับเป็นตัวอย่างจะมีคำว่าตัวอย่างติดอยู่แล้วก็หมายเลขนะเห็นไหมจะเป็น000หมดมีการหลุดออกไปใช้จริงนี่ไม่ใช่ใบแรกที่ผมเจอนะถ้าคุณไปดูข้อมูลย้อนหลังของผมนะคุณจะเห็นว่าผมเคยเอามาให้ดูหลายครั้งครับให้ดูตัวเลขครับจะมีตัวเลขเนี่ยกำกับอยู่นะจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับนะเป็นที่น่าเสียดายมากที่ไม่ได้เก็บไว้ในสภาพดีๆถ้าสภาพดีๆแบงค์นี้จะมีมูลค่าอยู่ราวๆประมาณใบหนึ่งอ่ะซื้อออกมา 3,000 4,000 บาทแต่ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาปัจจุบันก็ผมก็ซื้อราวๆประมาณ 4,000 บาทนะครับแต่ก่อนซื้อ 3,000 บาทนั่นแหละแต่ว่าสภาพสวยๆ 3,000 ไม่ค่อยมีใครขายละ <laughs> ก็เลยต้องมานะประกาศรับซื้อ 4,000 บาทส่วนแบงค์นี้ โหน่าเสียดายจริงๆครับที่นะทั้งพับทั้งยับทั้งผ่านการใช้นะสภาพขาดเนี่ยหูขาดเป็นจุดๆนะด้านล่างก็มีรอยขาดด้านข้างก็มีรอยขาดครับแน่นอนนะครับเป็นแบงค์ที่มีการหลุดออกไปใช้แน่นอนหมายเลข 0316 สังเกตให้ดีนะ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับนะเคยมีแบงค์แบบนี้ แต่ไม่เคยได้ดูเลยว่าที่ตัวเองงานมาเป็นยังไง นี่เป็นสภาพที่ผ่านการใช้มาจริงเนี่ยนะเห็นไหมผมไม่เอาสภาพผ่านนะสวยๆนะผมไม่เอาสภาพสวยๆนะมาพับๆยับๆเพื่อหลอกทุกท่านหรอกเพราะเสียหายราคาเสียมาก เพราะเนี่ยซื้อมาเนี่ย1,300 บาทเนี่ยราคาขายเต็มที่นะผมก็คิดว่านะจะขายกันอยู่ประมาณ 1,500 บาทเท่านั้นแหละนะสำหรับใบนี้นะครับนะใบนี้นะแต่ไม่แน่ถ้ามีคนนะอยากได้เยอะๆนะอาจจะราคาขายสักประมาณนะฮะ ไม่เกิน 2,000 หรอกนะสำหรับใบนี้นะถ้าเกิดมากกว่านั้นนะคนส่วนใหญ่เขาก็ไปเอาสภาพแบบไม่ผ่านการใช้สวยๆอย่างนี้น่าจะคุ้มกว่านะฮะสำหรับนะใครมีแบบนี้นะติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับผมยืนยันรับซื้อจริงมีหน้าร้านถูกต้องตามกฎหมาย มีของที่ผมรับซื้อเยอะแยะมากมายครับที่หลายคนยังไม่รู้นะฮะไม่เคยทราบมาก่อนครับลองศึกษากันก่อนแล้วกันนะฮะศึกษาให้ดีก่อนนะครับยืนยันว่ารับซื้อจริงอะไรที่คุณไม่เคยเจออะไรที่คุณไม่รู้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีจริงนะครับก็ฝากค้นหาแล้วเอามาขายร้านปาหนันด้วยนะครับ
ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนันรับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ Line @ปาหนัน888 หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ 054067303